เรามาเริ่มเลย
สุดๆค่ะสุด
สุดๆอยู่ไม่อยู่ไง
ดูนี่
ไปมาต่อไปต่อไป เฮ้ยใครมันโอ้นะเอาอีกแล้วล่ะ
ต่อไป
เออ
รู้ไว้เลยพี่
เราเป็นแก๊งเดิมนะฮะ
โดไปนู่นเลยพี่ไปนู่นเลย
โอ้โห ดูมัน
ๆไปไหนอะ
แก๊งเดิม
ฟาร์มฟาร์มแบบไม่เกรงอกเกรงใจ
มี ครับผมมี
ไป
ไซโคนะครับผมมีเฟิร์สเกมเมอร์ฟานิสเกมเมอร์ คิตตี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผมเย่
ทีมเรามีผู้หญิงก็คือพี่
ครับผม
ใช้ค่ะถุย
โด ไม่ใช่ ไม่ไม่มีคนหนึ่ง
มันเลิกฟาร์มยังวะเลิกแล้วใช่ไหมดีดีดี
ลิงก์
เรื่องอะไรเรื่อง
เลือกฟังแล้ว
ลิงก์
สีเขียวเอ้ยทีมซ้ายมือไปแล้วพี่พี่พี่ผมเอาดาบไปอันหนึ่งแล้วผมบวกแล้ว
ด้านล่างด้าน ด้านใต้นะครับผมนะ
ต่อต่อไปข้างๆเลยต่อไปข้างๆไปตีตูดมัน
เอ้ยเอ้ย ยัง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 
เอาพี่อุดเตียงก่อนแล้วกันนะ
เกือบเกือบ
โอ้เกือบพี่โดงแล้วพี่โดงแล้วพี่โดงแล้ว
อุดพอแบบ
เอ้ยต่อไปข้างๆไหมพี่ไปตีตูดมันแปะแปะ
ไม่โดนเกรียนอ่ะเออ
เสือคนเร็วอีกหนึ่งแล้วเสือคน
เฮ้ยใคร ใคร
กระโดด
เอ้ย
ทำทอง
เลยกระโดดเลย
ไปฟาร์มทองมายังได้กี่
ตกไว้
มามามาเข้า
ก้อน
เสือคน
ได้ยิงเข้ามาได้ยิงเข้ามาผมถือดาบรอ
ออกยังไม่มาเลย
ผมถือดาบรอแล้วเข้า
เต็มตบเต็มตบ
ได้ได้ทองมาก้อนหนึ่ง
เข้ามาเลย
เดี๋ยวพี่เอาไม้
เอาไหม
เก็บ
สติ๊กไปเล่นดีกว่าไหม
ก่อน
ไม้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 เราบวกเราไม้
เฮ้ยมีทองว่ะ
ทำไมเราต่อตรงยังวะดูทีมอื่นต่อแบบ
เฮ้ยมันมีดาบ
professional ต่อมาจากด้านสูง
อ้าว
ตรงเราตรงเฟี้ยวกว่าเยอะ
ตรง
สาย
มองสองอันพี่ผมทำตัวเอง
สายเฟี้ยวสายเฟี้ยว
โดนเข้ามาไล่ทุบฐาน
ชาใช่ตัวชาร์จอะไรเขาเรียกตัวอะไรนะ อินเตอร์แมว
เฮ้ยเหลืองบุกเหลืองบุกเหลืองบุกตีมันตีมัน
เดี๋ยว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 อย่ามาซ่าอีหนูอย่ามาซ่าเข้าใจไหม
อุ้ยหน้าสั่นหน้าสั่นเดี๋ยวหน้าสั่น
หืม หืม หืม
เออ
โอ้
นี่ผมวางไว้หนึ่งอันแล้วก็ตรง
ต้องตกสักคน
อืมเอาดาบก่อนดีกว่า
ฝั่งพอดี พี่สีเขียวมา เออ
ดิ
เฮ้ยสีแดงมา
สีเขียวมาสีเขียวมา
หากูกลัวเหรอกูเหรอกูเหรออะเดอะเด
สีแดงมา พี่โด่งไม่ใช่พี่โด่งไปแล้วตายนะพี่โด่งโคตรอาย
เออ เออ
คน
เออ
พี่โด่งพี่โด่งผมฝากด้วยเอานี่ไว้ตรงหน่อย
เอาไง เย้เก้กูจะกลับไปเติมเลือด
<laughs> พี่ไปเดินกลางเลยพี่ผมสู้ๆ
นี่ถ้าพี่ตายพี่จะโทษแกไอ้ไซโคนหำหมา
<laughs>
<laughs>
อันนี้คือคำด่าของพี่ใช่ไหม
ใช่ ด่าแบบผู้ดีไง
ผู้ดีด้วยนะ
ไม่ต้องให้เจ็บมาก
อืม
ตรงไหน
ด่าเป็นผู้ดีเนี่ยเน้นเน้นนะ
แล้วตอนนี้เขาตอนนี้เขามีทองด้วยใช่ไหม
เน้นๆนะคะผู้ดี เก็บทองค่ะเก็บ
ผมกลัวอีกคนนึงเขามาแย่งของ
มันแย่งทองไปแล้วอ่ะมันเอาทองไปแล้ว
ไว้ก่อน
มันมามันมีตก
เอาทองใส่ทองใส่
เอาสิ
มาแล้วเสือมาเสือมาแล้ว
เอ๊ะ
รอรอรอดักรอดักด้านหลังมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
อะเด้
เออเฮ้ยนั่นไงสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันฆ่าสตีฟเออตายไปซะ
ไหน ตีตูดมัน
บินแล้ว
พี่เขาเขาบนหัวบนหัวบนหัวอีกคนนึงอีกคนนึงเขาบนหัว
ไหนวะออ
นั่นนั่นนั่น
รับแซบ
ผมคุมกลางไอ้ผม
แล้วแซ่บ
ทีมเรา
อร่อยเลย
นั่นยัง ไอ้กันเตียงผมกันให้ก็ได้
นี่มีการอย่างนั้นอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกันแบบพี่โบ๊ทกันแบบพี่โบ๊ทพี่โก๊ตไปกันแบบพี่โบ๊ทดิพี่
นี่ผมอยู่ฐานพี่ผมอยู่ฐานผมอยู่ฐาน
เออ
เออไปกันแบบพี่โบ๊ทกันแบบพี่โบ๊ท
ฆ่ามันฆ่ามันโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหไม่ไม่ไม่สติ๊กไม่สติ๊ก
แนะนำ อันเนี้ย ได้เชสอะ
เอาเตียงเตียงอยู่ไหนอะเอาเจอเตียงละ
ได้เชสอะเป็นแบบข้างในล็อกด้วย ender chest ทั้งทั้งนั้นอะ
อืม
โอ้
ของของเองเอา ender chest หนึ่งอันไว้ในห้องเองอะ
กว่าเขา
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันอืม
กว่าเขาจะขุดได้นี่โคตรนานเลย
อุ้ยตายตายค่ะตายตาย
ไม่หัวร้อนเลย
อุ้ยสีเหลืองไหมสีเหลืองไหม
ยึดเลยยึดเลยจังหวะนี้
ไอ้โค้ดเหลืองเหลือง
สีเหลือง
พี่ผมมาแล้ว
ไม่เหลือง
สีเหลือง
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
<laughs> จะเอาอยู่ไหมเนี่ย
แม่ ไปไหนแล้วอ่ะ
เออ
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมึงฆ่ากันเลยครับกูไม่ยุ่ง
พี่กลางกลางกลางพี่เต้อยู่ไป
พี่เต้วิ่งก่อน
กู <laughs> ไม่มีเกาะ
แรกแรก
โอ้
เป็นผัดเป็น
โอ้โห
อุ้ยสี เหลืองสองเหลือง
โอ้ยพอสปิน
โอ้โห
ไปก็
เดี๋ยวนะมันโอ้โหลุมเลยเหรอเดี๋ยว
เออเออเอามันวับมันวับมันวับได้
โอเคได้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 อยู่ถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้
ไปตี
อ้าว
นี่ไม้สติ๊ก
นี่เหรอ
กี้
ซ่ากว่าเยอะ
เมื่อกี้ผมงงเลยว่าเอ้ยผมตายได้เร็วมากอ๋อลืมว่าตัวเองใส่เกาะไม่มีเกาะใส่เลยเมื่อกี้
สติ๊กมาเล่นบ้าง
ที่โดดๆ
ส
โอเคเอ๊ะ
เลย
โด่งเล่นสูตรพี่โบ๊ทแล้ว
เออใครเอากางเกงมาให้ขอบคุณครับ
หรือพี่โบ๊ทเลยพี่ผมขี้เกียจผมขี้เกียจเล่นผมอยากบู๊
มาพี่โก้พี่โก้ระวังพี่มันมาให้มาให้ลงมาเลย พี่เหลืองเข้ามาเหลืองเข้ามาเหลืองเข้ามาข้างบน ลงมาแล้ว
เหลืองแล้วมันแล้วเอ้ยมันเอานี่มา
เออเออฆ่ามัน
ตัวนึงพี่ข้างหลัง
เป็นลิซี่แจ่ม
ไปโก้ไปโก้ไปโก้
เขาเล่นอะไรกันวะ
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ล้างล้างล้าง
เฮ้ยฆ่ามันก็มันเอาตายแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ยังไม่ตายอืมปิวอีหนู
ล้างตูดเข้าตูดเข้า
ใครไอ้ไม้ไอ้ไม้กันบ้านเหรอ
อ้าว
ไม่
ไม่
ไม่ร่วง
กันบ้าน
โดดไม่ถึง
โดดไม่ถึงมีตายโดดไม่ถึงมีตาย
พี่ตัวนึงตัวนึงแทงมากลงมานะยิงลงมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปกัน
มามามาสตีฟสตีฟมึงโดนนั่นไงโดนโดนโดนเออ
อ้าว นั่นไง อีกตัวนึงพี่ข้างหลังข้างหลังต้องเงิน
พี่ไม้ยังโหด เอ้ยเต้ยังโหด
น้ำเงินเขายิงอ่ะน้ำเงินเขามีธนูแล้ว
ไม้สติ๊กก็ซ่าได้พี่บอกเลย
แล้วอ่ะ
อ่าดองค่ะ
เอา
ข้างหลังพี่
วัด
เอ้ยพี่เต้พี่เต้ไปเลยพี่
<laughs> อาหารหมดเลือดหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะส่งอาหารให้เดี๋ยวส่งอาหารแม่
โอ้โหเดินแบบโคตรช้า
ไปไปไปเราไปตีเตียงเลยเตียงมันอยู่ข้างในอะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่สนใจพี่เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวกูขาดความอบอุ่นแป๊บ เดี๋ยวนะเฮ้ยกูเดินผ่านหน้าอ๋อไม่มีใคร
เดินผ่านหน้าเลย
อ่ะพี่ทีมเขาเอฟเค
โคตรจะเนียนเดี๋ยวนะ เนียนแบบนี้ก็ได้เหรอเดี๋ยว
ผมเนียน ไม่ไม่ห้าสิบ
<laughs> เดินเข้าป่า
เฮ้ย เนียนอะเดินเข้าไปแบบเนียนมากเลย
โคตรจะหา
พี่พี่ไอตัวนี้เอาไงดีอ๋อตัวนึง
อะไรวะ เอออย่าฆ่าเราเลยเอื้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอู้อู้
ตัวนี้ให้ให้ปล่อยมันมีความสุขไปไอตัวนี้ตัวนี้ไหม
โอ้
เฮ้ยจะตายแล้วแต่วันโอเค
โคตรทีมเวิร์กเนี่ยจน
เดิน
เอานะทีมทีมเราไม่มีใครเฝ้า
พี่แบบ
เออแล้วทีมงานผมไม่ไม่ผิดหวัง
เตียง
เดินเข้าไปแบบโคตรเนียนอะเมื่อกี้
จนพี่แบบโอ้ใช้แค่ไม้สติ๊ก
มาคนอุปีเลยพี่ โค้ดไปปะพี่
สตีฟมึงสตีฟสตีฟจะฆ่าสตีฟมึงตายสตีฟนี่
ผมมาช่วยแล้วครับบน
เฮ้เฮ้ยใครได้ฟาร์มของสีน้ำเงินคนหนึ่ง
นี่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  นี่ปิว
อยู่ไปแล้ว
อย่ามาซ่ากับไม้สติ๊กนะบอกให้เอาแล้วใครเดินวิ่งตกวะ
ทีมรอ รอ
นี่สีเหลือง
วัดเด้อ
ของสีฟ้าคนการบ้านอีกคนนึง
เดี๋ยวผมเอาสติ๊กมาเล่นมั้ง
โอ้มีธนูมันมีธนู
ทีเดียวล่วงเลย
สีน้ำเงินมันตายหมดอย่างวะ ไหนว่าเหลือ
เหลือคน
เหลือหนึ่งพี่เหลือหนึ่ง
คนเดียว
ตัวหนึ่ง
อ๋อมันไปเล่นน้ำตกมันไปเล่นน้ำตกเอ้ยกูตก
เอา
<laughs>
มันมันไม่อยากกินลาบมันอยากกินน้ำตก
พี่นี่ตกเลย
น้ำตกอะไรประมาณนี้
อ่า
สีเหลืองมันยุ่งว่ะ
ยุ่งเหรอ
ไม่ใช่ทางขวามันมีธนู
ไหนไหน
อ่ะธนูมันกำลังมี
อุ้ย
นี่ไงแล้ว
มันมาสปินไล่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังหลังหลังโดนหลังนะหนึ่งเอสีฟ้าไอ้สีตัวกำลังไปสีฟ้าสีเขียวกำลังไปสีฟ้า
เขียวมาเขียวมา
อ่าอ่า
เอาลูก
เขียวมากลางตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อ่าคิดจะวัดความแม่นเหรอน้องไม่ไม่ได้แดกพี่หรอกค่ะ
ระวังระวังระวัง
ฝากกันบ้านคนหนึ่งแล้วก็ฝากอันนี้คน เฮ้ยสีเงินมีธนูเอือก
โอ้โห ถอยแป๊บ เออ ชิบหาย
ครับมาผิดอ๋อ
อืม
ตายห่าเลย
วันฟ้ากัน
ต่อต่อไปต่อไปเลย
เอา บักบัก
ตรงพี่โดข้างหลังพี่โดข้างหลังหลังหลัง
ใช่
นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะข้างบนหัวพี่
เอา
ได้เชสหมดเลย
เอายิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิงให้มันร่วงเดี๋ยวผมจัดการให้
เด้งอยู่เฮ้ยพี่
เดี๋ยวผมเอาสติ๊กตบมันให้ร่วง
ตีตบมัน
สติ๊ก
ตบตูดไปเลยค่ะตบตูดแล้วจับได้
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
ใจเย็นใจเย็น
นี่มันเกย์ชัด
เอ้ย
นี่มันเกย์
พี่โดนหน้าพี่โดนยิงข้างหลังพี่มันยิงอยู่มันยิงอยู่เห็นปะ
นี่หว่า
เรื่องเกย์ขอให้บอกเรื่องเกย์ขอให้ไว้ใจมิกนะฮะ
เออล่วงละ ให้มันร่วงให้มันร่วงให้มันร่วงพี่เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ดีกว่าไหม
สีเหลืองมึงนี่ไงเล่า
แป๊บนึง
ไปยิง บินไปแล้วเอ้า เรือตกล่วง
โอ้ไม่อยากตกเลยวะ ตกดีกว่าเออเดี๋ยว
ฟาร์มของมันเลย
โอ้น่ะ
อ้าวไม้โดนน้ำเงินยิงตาย
โคตรจะสูง
มันเหลือตัวเดียวแล้วอ่ะนั่น
โอเค
น้ำเงินเหลือเดียวตรงนู้น
มือ
นะพี่โด่งพี่โด่งยิงนะ
อุ้ย
พี่โด่งอ้าว ข้างหน้าพี่อ่ะพี่เก็บ
ไอ้ Ender Chest นะ
ธนู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยธนูมันแรงธนูเอือ
กองเงินเชตรงกลาง
เลเวลไหนวะนั่น
ธนูมันยิงแบบ เอือ
นูสิบหกเปล่า
แรงมันแรงเกินธนู
ธนูมันแรงฮะ
เดี๋ยวทรัพยากรหายไปเลยหมดวันนี้ ฟาร์มแป๊บ
ตรงกลางขาด Ender Chest ครับ
เอาเอาแล้วหลังเองอ่ะ เออนั่นแหละโห combo ตี
พี่โก้เอาเอา
เค pickaxe เหล็กหนึ่งอัน
Ender Chest มาป่ะพี่ Ender Chest
เชสอยู่ตรงเนี้ย ขอบล็อกหน่อยขอบล็อกหน่อย
นี่นี่พี่บล็อกข้างหลัง เหมือนแค่นี้เอาไปหมดเลย
บล็อกอยู่ใน Ender Chest เต็มฮะเอาไป
จัดมา
ดู
ย่ำ
พี่โก้ข้างหลังพี่สีแดงกำลังบุก
เสียเงินตายหมดยังนอเดี๋ยวนะ
น้ำเงินน้ำเงินมีธนูนะพี่ระวัง
สีแดงทีมเรา
น้ำเงินธนูแรงมาก
<laughs> อยากไปเล่นกับมันจังเลย
เหลืองมาพี่โก้เหลืองมา ข้างหลัง รอมาลงมา
ธนูแรงใช่ไหมเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกูเดี๋ยวรอเก็บทอนเยอะๆกัน
เกียนสีเหลืองก่อนก็ได้เอื้อโอ้โหเกือบแม่นตาย
มาลงมาแล้ว
เอื้อ โอ้
จัดการไม้
เดี๋ยวต้องหาเกาะใส่กับเขาก่อน
ก็สอยกับเขา
ผมกันบ้านให้พี่พี่บุกเลยพี่
เร็ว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 
ขอบล็อกหน่อยครับผมโด่งครับ
อ้าว
พี่เปล่าตัวแท้งมา
เมื่อกี้ใครเอาบล็อกไปหมดเลย
บล็อกในกล่องเมื่อกี้ผม
สีน้ำเงินมันโหดจัง
เหลือคนเดียวเขาเรียกว่าโหดอยู่แหละ
นั่นไงมันหัวธนู
สีเหลืองก็ด้วยพี่สีเหลืองหน้าสีเหลืองมันมีตัวแท้ง
ที่จริง
ไอ้
หนึ่ง
สีเหลืองไอ้สีสีน้ำเงินทำไม น้ำเงินทำไมน้ำเงินทำไม
ไปเฟส ไปเฟส
บล็อกครับผมบล็อกหน่อย
น้ำเงินทำไมโอ้ยน้ำเงิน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 
โอ้โหโหดจริงว่ะ
โหดจริงครับผม
พี่เหลืองมาเหลืองไปแล้ว นี่นะ
เอ้า what
อาตาย ตาย
เหลืองร่วงเหลืองร่วงไม้หลังไม้หลัง
โอเค
มามามา
แล้วบนมาหนึ่งตัวแล้วมึงเอ
ไปไปไปละ เฮ้ยเฮ้ยใครฆ่ากันอยู่ตรงบนนั้นนะ
อ้าว
เอา
ศึกศึกศึกปะทะแบบ
เฮ้ยเสียเงินมาเสียเงินฆ่ามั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 นให้มัน
พี่บุก
ฆ่าเลยฆ่าเลยตัวเดียวตัวเดียวแล้วไปฟาร์มของมันเลย
ตายยังเขียดตายยังเขียดตายยังเขียด ฆ่ามันฆ่ามันอืม
ได้แล้วไปฟาร์มของบ้านมันอะฟาร์มยาวๆจริงๆ
เออ
คิดยังไงว่าแบบวิ่งมา
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปสีเหลืองนะผมลูกเหลืองกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยฟาร์มไปฟาร์มเลยไปฟาร์มเลย
น้ำเงินน้ำเงินไปหนึ่งคน
เฮ้ยเขียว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 ไม้ไม้เขียวไม้เขียว
ตายแล้ว
ไม่เขียวไม่เขียว
เขียวเอือ
มึงฆ่าน้องกูมึงมึง
เดี๋ยวผมจะใส่ตัวชุดไว้ตรงเหลือง
เสียงโคตรแคน
มึงเออตาย
เอาไว้ใส่ใส่
ตายสีเขียวไม่แพ้สีเขียวนะ
ฟาร์มแป๊บ
ขอโทษครับผม อ่อนต่อโลกนะฮะ
ผมฟูผมฟาร์มให้แล้วพี่
อ่อนตโลก
น้ำเงิน
pickaxe สักอันจะเป็นอะไรที่จำครับ
สีเขียวมาสีเขียวมา หนึ่งเอหนึ่งเอหนึ่งเอโอเค
ไอ้
โอ้โหสีเหลืองยิงธนูรัวๆยิงโคตรกากกูบอกเลยอือหืออื้อหือแสกหน้าไปหนึ่งดอก
เฮ้ยทำทางใหญ่เลย
เนี่ยนะ อย่าเพิ่งมาซ่ากับพี่ใจเย็น โหทองโคตรเยอะ
เหลืองมาเต็มเลย
เออฟาร์มไว้ฟาร์มไว้
ฟูมาก
แต่ละคนมาโคตรโหดเลยเลย
ฟูมาใส่เกราะเต็มตัวสีเขียวก็มา
ยิงอัดมันตกที่จะเป็นอะไรที่ฮา
อุ้ยเชี่ยเลย
สีเขียวสีเขียว
เอาไม้ร่วงเลยเอาไม้ร่วงเอาไม้ร่วงสีเขียวมาข้างหลัง
เขียวน้องเขียว
พี่เตรียมตัวพกกับเหลืองไปเอง
ตายตาย
ยิงมันยิงมันยิงมัน
เต็มรถกับเหลืองเต็มรถกับเหลือง
ให้มันร่วงให้มันร่วง
ซอยมันซอยมัน
อ้าวมันไปสีเขียว
เออให้มันไปเลย <laughs> เอออย่ามายุ่งกับเราให้มันไปฆ่า
เนี่ย
เราจะได้ไม่ต้องผูกเตียงสีเขียว
กันเอง
ใส่คน
ฮะ
เนี่ยเขียวยืนอยู่เนี่ย
สีเขียวมันตก
เออเขียว
โอ้สีเหลืองมันตก
เฮ้ยมันมามันมา แต่มันตายแล้ว
พี่โดเห็นสีเขียวไหมพี่
โคตรโหด
น่าเขียวอยู่ข้างบนอ่ะนั่นน่ะวิ่งไปละ
นั่นแหละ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 ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
สายเกรียนไปแล้วอือหือเดี๋ยวอย่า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 
เขียวทุกตัว เนี่ยเขียวเนี่ยไอ้เหลืองเนี่ยเอ้ยมันไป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 มายิง
เฮ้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 ยเดี๋ยวชิบหายชิบหายชิบหายโอ้มันขุด
ไม่มีธนูอ่ะ
ขุดบล็อกพี่โอ้ my god นะแจ๊
กลับ
เอื้อ
เฮ้ยพี่ว่ามันสีสีสีเหลือง
ยิงเหลืองมายิงสีเหลืองยิงสีเหลืองยิง
นี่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 ต่อต่อ
สีเหลืองมันแหละสีเหลืองโอ้ยมึงไอ้ไส้โค้ดมันโดนหน้ากูอีอ่ะ
ครับพี่สีเหลืองมันยิง
สีเขียววัดดีวัดดีวัดดี
สีเหลืองมันยิง
ตายไงล่ะกูโดนเลย
วัดดีวัดดีกูไปแล้ว เฮ้ยสีเขียวอย่าฆ่ากู
เนี่ยความจริงของพี่โดมพี่
มันเถื่อนมาก
โอ้
โฟยไปไหน
บินได้แล้วเนี่ย
ใช้เข็มไหมบินได้
เฮ้ยเฮ้ยกล่องหายไปไหนอ่ะ
วอด
เฮ้ยกล่องบักไอ้เหี้ย
ผมจะไปสีเหลืองเอ้ยจะไปสีแดง
กองล่องหนใช่ไหม
ไม้บวกสีแดงปะ
สีแดงก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง
สีเราเนี่ย
สีแดงพี่สีเขียวพี่สีเขียวโอ้สีเขียวไม่ต้องกลับเถอะ
เมาเมา
ตายแน่ไม่มีธนูเนี่ยเอื้อ อ้าว
เจ็บยิงเจ็บมาก
วอด
เดี๋ยวเห็นตายตั้งนานเพิ่งลองเอื้อเลย
ต้องอ้อมหลังแล้วมั้ง ไม่ได้แล้ว
พี่ขบวนสีเหลืองมายิงให้หน่อย
ถ้าไม่อยากต่อบล็อกก็จัดเลย
อ้อมหลังแล้วว่ะ
พี่เต้พี่เต้ข้างหลังพี่สีเหลือง
ไหนวะครับ
ยิงให้หน่อยครับ นะครับ
สวยมัน สวยมัน เออให้มันไปเลย ไอ้นี่ต่ออะไรวะลงมาคุยกันเออ
ไอตัวเดียว เออ ผมไม่คุย ไม่คุยมาผมข้ามไปเลย
ข้ามเลย ไหนวะ
เฮ้ยใครต่อไปหาพี่โก้เหรอ
เหมือนไส้
พี่มันเห็น
แผ่นแผ่น
เอาเลยจัดเลย
อ
กลัว
อ๋อเดี๋
ืม
อะไร
ยวรอเองรอเองรอเอง
สีเหลืองมาแย่วสวัสดีสีเหลืองได้จริงลงมาคุยกันหน่อย ถ้าเป็นไม่ได้ไม่เพิ่มคุยดีกว่า น่าสีเขียว
ไปครับไปเลย
แบบถ้าแบบไอ้นั่นไอ้เยอะๆนะเหล็กเยอะๆนะทำยาล่องหนไปเกียนเลยเชื่อพี่
เฮ้ยสีเขียวไม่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 ได้อิมไม่ได้กินเรา
ดูมันสร้างสร้างแลนด์มาร์กเว้ย
เรียบร้อยแล้ว
What the heck มาก อ่ะสีเหลืองลงไปคุยกับเขาหน่อยเร็วเอา <laughs> ไม่ลงมา ลงไปคุยบอกให้ลงไปคุยไงหนู
มันลงไหมพี่
ไม่มันไม่มันมันไม่ลงแต่มันตายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมมานะมีคนมากดกิ่งมีคนมากดกิ่งเดี๋ยวผมมา
รถไอติมมาเลยพี่
<laughs>
<laughs> พี่โก้ดวงแล้วพี่โก้
เห็นแล้วเออดีดีแล้วดีแล้วรอรออยู่โอเคปิดแล้วปิด
เฮ้ยใครมีอาหารขอหน่อยสิ
ผมมีครับ
สักอันสองอัน
ห้า
ขอบคุณครับ
สีเหลืองแล้วพี่พี่โก้รออยู่ผมจะไปสีเหลืองผมจะไปฆ่าให้
มาเปิดแล้วตามเดี๋ยว
มันมีคนหนึ่งใช่ไหม
มีคนนึงเห็นรู้มีคนนึงรู้ละแต่อีกสี่แต่อีกสี่คนไม่รู้
ใครสะกิด
ไปค้น มามากลับบ้านก่อนได้ไหม
ก็ทำไมอ่ะ
สีเขียวมันยิงธนูมาจากแลนด์มาร์กมันเว้ย
เราก็นั่งอยู่บ้านเนี่ย
โอ้โห
ครับ
โอ้โหโดนเฉย
มาแล้วสีเหลืองมาแล้
โอ้
แลนด์มาร์กแล้วสีเขียวมันสร้าง
วสีเหลืองมาแล้ว
เออ
แลนด์มาร์กแล้ว
พี่เต้พี่เต้มันมามันมา
พี่มีแต่จะตายเดี๋ยวนะโอ้โหลงไปเสี่ยงแบบนั้นได้จังใด
อืม อ้าผมร่วงผมเสียสละเพื่อพี่ <laughs> จีจี
เนี่ยพี่ยิงดันไว้ให้งั้นนะ จัดไปโอ้โหสตีฟชิบหายแล้ว
ตายแล้ว
เอ้ยแต่คนทำธนูมาให้ด้วยดิ
เอาธนูอะไรอ่ะ
เราหนึ่งก็พอแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวทองให้ไป
นี่
บ้านเรารวยทองไหมเวลา
ตายห่าไปให้หมด
ไม่ได้ไม่ได้ให้ไปแล้ว
ขุดทองเยอะเกิน
มาม่าอยู่ในกล่องอยู่ในนึงนะ
วัด ไปมาร์กไหนนะ
ไปซื้อไอติมเสร็จแล้วแหละ
อ่าอยู่ในกล่อง
ฮะ
ซื้อติม
<laughs> มันจะซื้อเต็มที่มีคนมาส่งของ
เมื่อกี้รถติมมาไม่ใช่เหรอพี่
เอ้ยทุกคนบุกได้แล้วบุกได้แล้วบุกได้แล้ว
สีอะไรพี่สีอะไร
อ่า สีเหลืองสีเหลืองตรงนี้ตรงนี้ทางเราทางเราไปได้ทางเราไปได้
เหลืองเหลือง ถึงแล้วถึงแล้ว
เราเสียบเราเสียบปฏิบัติตามแผน
เราเราโค้ดโค้ดไปแล้ว
แล้วบุกแล้วทุกทุกคนทุกคนระวังไปเป็นบ้านเรานะไอ้ทางบ้านไอ้ทางนั้นอะ
ผม
ระวังไปด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิง
บ้าน บ้านกับพี่
เดี๋ยวสอยมันให้ล่วง
เฮ้ยพี่ผมไป
เหนือ
ผมพี่พี่โก้ผมสามารถ ตอนนี้ผม
ทุบเตียงมาเลยทุบเตียงมาเลยถ้ายังทำได้
จะซื้อยาล่องหน ผมซื้อยาล่องหนละผมจะไปเกียนบ้านมาละ
ล่องหน
ไม่ไม่คือบุกนะ
นะ เลย
โอเคพี่กำลังยิงสตีฟสตีฟมันจะไปฐานเราเว้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอุ๊ย
มามายังพี่
ใครขอได้ขอ
ชิบหายหันมา
ขอหนึ่ง
โอเค
ถ้ามันมาผมจัดการให้
นี่สตีฟตายสตีฟตาย
โอเคพี่โก้ผมไปสีเหลืองแล้วกัน
ทำลายเตียงดิทำลายเตียง
โอเคซิปซิป
ไปสีเหลือง
ขอ
โอเคใครก็ได้ฆ่ามันเออเดี๋ยวทำลายเตียงคนหนึ่งไปแล้วเกลียนแล้วมึง
ขอทุบนึง ไปเลย
เตียงพัง
เย่
กูก็คันบอกเลย
ไปสีสีแดงเอ้ยไม่ใช่สีเขียว
เฮ้ยเฮ้ยฆ่ามัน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 เออดี
สวย
ไอยพี่สีเหลืองอยู่อยู่ที่อยู่ที่พี่โก๊ตไปอ่ะพี่คนหนึ่งพี่โก๊ตมาฐานสีเหลือง
สีเหลืองนี่เหลืออีกสามคนแล้ววะ
เอ้ย สีเขียวกำลังมา สีเหลืองสีเขียวไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ปรับกันบ้านสักหน่อย
อ่า
พี่โดนกันแล้วพี่
โอเคกันกันก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหน
เฮ้ยสีเขียวมันซ่าสีเขียวมันซ่า
พี่สีเหลืองอยู่สีเหลืองอยู่ใต้อยู่หลังฐานคนหนึ่งมันกำลังกดชิปอยู่แล้วมันก็
โอเค
โอเค
มันก็เห็นผมแล้วมันก็ ตบมือให้
เอา pickaxe ไปฟาดหน้ามัน
วัด
เฉาะหน้าชูเอือ
นี่ก็เจ็บอยู่นะนี่ก็เจ็บอยู่
สวัสดีสีเหลือง สีเหลืองเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้อดอดเฮ้ยมันไปได้ไง
โอ้โหปิว
นี่ไง ฟันโซด้า
กดใหญ่ฝรั่ง
ว่า
พี่โก้โหด
ได้
อืมเจ็บ เจ็บแน่ๆมึงตายหนู
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่ผมใส่ ender chest ไว้อัน
เฮ้ยตรงตรงกลางจะถูก
จะได้ฟาร์ม
ปักเลยปักเลย
ยึดโดยไอ้พวกเกาะหนาละ
ของส่งของ
วางไว้ละตรงหน้าฐานอันหนึ่งเอาไปฟาร์มนี่นี่
พวกเกาะหนามา
ส่งของเลยส่งของเลย
ตัวของเดี๋ยวผมไปฟาร์ม
พวกเกาะหนามากลางครับ
ส่งของ กล่องนั่นอ่ะอยู่ในกล่องปกติอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล่องเชส
มึงอย่ามา
พี่พี่เต้ระวังพี่พี่เต้
อย่ามา อย่ามาเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเอื้อ
เป็นรันเกผมส่ง ส่งครับส่งของครับส่งของ
โอ้ย
อะไร อะไรมึง
โอเค
พี่ยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้ว
ของเราก็เยอะอยู่
ใครต่อไปข้างๆอ่ะ
อ๋อ
โอเค
ทีมเรา
สีเขียว
พี่ไม่ได้ต่อเลย
โค้ชผมกำลังไปพี่ทำใจไว้อ้าว
โอเค
ก็ช็อตตาย
โอ้ แลกกันแลก แลกกันไปโอเค
สีเขียวเขาสร้างป้อมเลยอ่ะ
ใช่แลนด์มาร์กแล้ว
บอกแล้วมันสร้างแลนด์มาร์ค
อืม
ล้างแลนด์มาร์คค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
มูเกาะหนากันทั้งนั้นเดี๋ยวไปใส่เกาะแป๊บไม่มีเกาะแล้วอนาถตัวเองเลย
ผม
ใส่เกาะบ้างครับ <laughs>
ไม่โดนไม่โดนเขาบนหัวปุ๊บ ผมเสียสละเพื่อพี่ เดี๋ยวนะ
อืม
นี่แรกเกาะรัวๆ เกาะเรวตันเลยแล้วกันนะ
เดี๋ยวตันจัดไปครับผม
นี่เรารวยไง
อุ้ย
ทำไมอิดเยอะมากเลยอิด
เอ้ยยืนบังเดอ
<laughs>
สีเหลืองหายไป
เยอะยัง
โอ้โหเหล็กหายหมดเดี๋ยวฟาร์มแป๊บ
มาบ้านผมครับ
นี่ไง ได้หนึ่งก้อน
ผมไปฟาร์มสิ
ฟาร์มบ้างแล้วล่ะ
ถ้าพี่ใส่เกาะไว้พี่ต้องไม่ตาย
ก็เลยผมใส่ไว้ละ ผมให้เหล็กละในกล่อง
โอเครับทราบครับ เหล็กข้อสามพอ ทำดาบ
สีเหลืองหายไปไหนอะ
พี่โด่งอย่างนั้นเลยนะ
เฮ้ยมันไม่รู้หรอก
สีเหลืองเดี๋ยวสองมันไปแอบไหนเล่นซ่อนหาเหรอ
พี่โก้พี่โก้ดูดูพี่โก้ดูพี่โด่ง
ต้องหาอีกแล้ว ไหน
พี่แบบพี่เลยอะ
เฮ้ยสีเขียว
เฮ้ยโดมเดี๋ยวพี่ขอบุก
เฮ้ยสีเขียว
โคตรเนียน
เฮ้ยของในกล่องหายไหม
ไม่หายครับ
ไม่ไม่หายคือถ้ามันมี
ถ้าเขาไม่ขุดกล่องเรา
คือแค่ขุดกล่องเราคือไปขุดกล่องของมันแหละอะไรมันนั่นแหละ
พี่กลัวแบบของเราหาย
แต่ว่าถ้าเป็นของของเราอยู่มันไม่สามารถเอาไปได้
สีเหลืองไปสีน้ำเงินคนนึงครับไปฆ่ามันเลยก็ได้
ใช่
มันเป็นสตีฟ
ลงไปเร็ว
เหลืองยังมีอยู่เหรอพี่เออเหลือ
พร้อมเกาะหนา
ไปเร็
มีคนหนึ่ง
ว
เหลืออยู่บนบ้านคนหนึ่งไอโฟเอ็นนี่หว่า
อ๋อเหลือง
กันบ้าง ฝากกันบ้างคนนึง
รู้ละ
มีธนูไหมว่า
เดี๋ยวมา
ต่อทางหนึ่งโดม
มีธนูไหมนายตายไปซะตายตายหนูอืมยืนฟาร์มแบบนี้ก็ตายสิครับ
แค่ถึงถึงเขียวแล้วถึงเขียวแล้ว
เออล่อเตียงมาเลย
คิว คิวคิวคิว ลงไปเลยลงไปเลย
ไม่มีสีขดพิกแอ
<laughs>
ขอกูแลกหน่อย
ไอ้ไอ้
จบเลย
นะ
ไอ้อยู่
หมดหล่อเลยอะ
เร็วเร็วเร็วเอาเร็ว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 
เอ้ย
แอบอะไรแล้ว โอ้โห ยิงมาจากแลนด์มาร์คซักเกอร์เบิร์กเอื้อ
ลงไปเลยลงไปเลยเร็วเร็วเร็ว
อืมกำลังลงไปโอ้โหเรียบร้อย
เอ้เอ้เอ้
สีเหลืองหายไปไหนตัวเนียน
ฆ่ามันให้หมด
เดี๋ยว
แล้วเนี่ย
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันโว้ยอืม
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาคนนึงมันมันมันลงมาจากแลนด์มาร์ค
คนเหรอ
ฆ่ามันฆ่ามัน
อาจ
ไซโคนนี่มาทางนี้ดิมันหายไปไหนไม่รู้
เฮ้ยมันอยู่บนแลนด์มาร์คตัวนึงว่ะ
มันต้องแอบแถวๆนี้แหละ
ระวังนะมีธนูมีธนู
ไปหนึ่งขอเอาบล็อกก่อนเอาบล็อกไปหนึ่ง
เออต้องบล็อกเยอะๆเลยเว้ย
ไอ้เง่าไม่ดูนี่เลยเหรอไม่ดูเลยเหรอไม่ดูเลยเหรอเออ
โอ้โหโคตร โคตรโหดและโจดมากอึ้งอย่าเอาธนูมาอย่าอย่าเอา
โดนมัน
พี่โด่งไปเลยพี่โด่ง
มาเล่นกับพี่
ไปไหมไป
ยิงมายิงกลับยิงมายิงกลับครับ
เฮ้ยทุกคนดูกันขุดมันดีกว่า
ยิงมายิงกลับ
เต้เต้ชนะได้นะพี่
ไปเขียวดีกว่าไซโคนไซโคนไปเขียวก่อนเหลืองไม่รู้หายไปไหน
วัดดี วัดดีวัดดีวัดดี
เหลืองเหลืองมาเล่นแอบเว้ย
เรียบร้อยบนแลนด์มาร์คตายแล้ว
เดี๋ยวเราช่วยขุดแป๊บนึง
จี เหลือเหลือสองคนแล้วสองคนแล้ว
มาบ้านผมก็ได้ไปก็
สีเหลืองมันแอบเว้ยมันต้องแอบตรงไหน
ไปสีเขียวแป๊บนึง
อ๋อที่เราตามหาสีเหลืองเดียววะ
มันเล่นซ่อนหาจัดมันดิ
มันนี่
เดี๋ยวผมเอาสีเขียวเอง
อ่ะ
ไม่อยากเล่นเป็นแอบของพวกเรา
ใช่
เดี๋ยวเจอ dead air มึงเดี๋ยวเจอ dead air เดี๋ยวตายอย่างเงียบๆ
แอร์เด็ก
เยี่ยม เสียง
เฮ้ยถ้าเกิดมันเล่น
สีเขียวอยู่ไหนผมไม่เห็น
เดี๋ยว
ซ่อนหาเราสามารถใช้แกะตามหาได้นะ
สีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกะระเบิด
ตูดได้บ้าง
จะ แกะ
มาใช้ไก่เลยไหม
แกะมันจะวิ่งหาศัตรูไง
จะแพ้ไม่ได้เหรอ
ที่สบายใจแล้วกัน
ที่สบายใจเลย
ตูดได้บ้างนี่น้อง
นี่นี่แกะแกะมาอะลองดูโอ้ยเมาส์สปินโคตรหมุนเลย
เอาเอาแกะมาแกะชิบหายมันจะมา เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ไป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 
มันวิ่งไปไหน
มันอยู่ข้างบนหรือเปล่าไหมอยู่ข้างบนด้วย
ตามดิตาม
เอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะแกมึงมั่วเปล่าวะ
โอ้อยู่ข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ข้างบนหรือเปล่า
น้ำตกไม่แน่นอน อาจจะอยู่น้ำตกก็ได้
แกะมันเอากาว
มันตกไปแล้วเปล่าแกตกตามเลย
นั่นไง
ไงอ่ะ
สรุปคือมันอยู่ตรงไหนอะ
มันมีบล็อกตรงนี้อยู่มันอยู่นี่ไงนี่ไงเนี่ย
มันอยู่ไหน
ทุบทุบ
ตายละ
เออฆ่ามันฆ่ามัน
ตายละ
หรือสีเหลืองปะ
ตาย
ไปอุดน้ำอุดน้ำ
เยี่ยม
อุดน้ำเลยใช่ไหม
มันไปกินลาบน้ำตกอยู่ไง
น้ำตก
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
ไม่
ไปวางทุกฐานเลยเดี๋ยวก็รู้เอง
นะสีเขียวไม่เอ้ยสีสีฟ้ามันไม่อยู่นะ
สีเหลืองอยู่นั่นเปล่าพี่ใต้ใต้โลก ไม่อยู่มันต่อบล็อก
ใช่มันน่าจะแอบอยู่ฐานนั้นแหละ
ผมว่าเหมือนกัน
มันน่าจะอยู่ฐานมันเปล่าวะ จากการคาดคะเน
เออ
ล่วงหน้า ไปฐานสีเหลืองแป๊บนะ
แล้วไปฐานสีเหลืองก่อน
มันน่าจะอยู่ฐานมันแหละมั้งวงเล็บนะมั้ง
อยู่ฐานฟ้าไม่เจอมันเลย
แต่
ไม่ใช่มันลอยไปทำลายเตียงเรานะเว้ยนี่แบบนี้ไม่ใช่นะ
โอ้แต่เรามีกี่คน
<laughs> เออว่ะ
แพ้มันนี่แบบโคตรอายอ่ะ
อายแบบ
อายอะอายอะอย่างอาย
นี่แบบ ลงครับ นี่
<laughs> เลิกเล่น Minecraft เลยมั้ง
เลิกเลย
ไม่ <laughs> ต้อง
เกือบ
เอ้า
เล่นแล้วล่ะมั้ง
หาไป
โอเคพี่ตามน้องแกะพี่ไปอยู่เว้ย
อืม
มันกำลังตามหาเป้าหมายนั่นไงไม่มีล่ะ น้องแกะแมงมั่ว What the ใครอยู่บนนี้บ้าง ใส่วะ
แยกไปคนละสีได้ไหม
ไม่ใช่ขึ้นมาแล้วโดนตบตกนะเว้ย
เมื่อกี้ผมอยู่สีฟ้าสีฟ้าไม่มี น่าจะไม่มี
ปลาลองยังลองแกะยัง
ไม่มีเลยครับ I don't see anything มันไปแอบอยู่ใส่
แอบอยู่ตรงมังกรมั้งวะ
ไม่รู้เลย
อาจจะใช่ก็ได้
มังกรโยกอ่ะ
ทางนี้
เออก็เป็นไปได้นะบล็อกเยอะขนาดนั้น
มันอยู่ตรงลานน้ำตกเปล่าพี่
เออน้ำตกไม่ก็มังกรโยกอ่ะเออลองดูแต่ละสีดี
เอิม ขอระเบิดแรงโน้มถ่วงสักอันสองอันอันเดียวก็พอมั้ง
เออผมว่ามันอยู่มังกรนี้มังกรหยกนี่แหละ
ฝั่งม่วง
มันอยู่ไหน
มังกรหยกไหนดูสิ
โอเค
มังกรหยกมังกรหยก
ดูซิดูซิ
เช็ค
ตัวนี้ไม่น่ามีว่ะ
เดี๋ยว
มันเป็นสายแอบแน่นอนเลย
โอ้โหมันคิดว่าเล่นซ่อนหาเหรอเล่นแบบนี้ก็สนุกเลย เนี่ยนะหรือถ้าพี่เหลือคนเดียวพี่ยอมแพ้ละ มันยังมีหวังอยู่เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยแกะมันไปเหรอ
โอ้
แกมันวิ่งกลับไปฐานสีเหลืองมันไม่น่าอยู่มังกรนะ
แกมันไปทางแกแกไป
ไม่รู้ว่ะ
นั่นไงแกไปทางทางมังกรเลย
หืม นี่ไงเห็นไหมมันวิ่งกลับฐาน you know แสดงว่ามันไม่ได้หยุดตรงนั้นมันแอบอยู่ใส่ แกหันหน้าไปทางไหนครับ
แอบอยู่ไหนแวะ
เฮ้ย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 กลับฐานกันกลับฐานกัน
แกมันอะไรมันวนอยู่นี่ นี่ไง นี่ไง
เอ้
แอบอยู่ข้างหลังโคตรเนียน
ย
แอบอยู่หลังเขาแหละ
อยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหน
แป๊บนึงนะ ตั้งนาน
มันอยู่ไหน
เกีย
หาไม่เจอ
แอบอยู่หลังเขาอะไรวะ
มันแอบอยู่ไหน
มันไม่ได้มี
หลังเขา
หลังเขาเหรอโอ้โห
กลยุทธ์อะไรเลยนะเว้ย
ตัวอะไรกระจุกดึกเอ้ย
กูว่าแล้วทำไมแกะมันวนอยู่ฐานก็ไม่เห็นนะมันอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ
<laughs>
ไม่เนียนอะยอมเลย
โอ้ ปวดหัวเลย
เดี๋ยวเขาไปนั่งดูคลิปว่าอยู่ตรงไหน
โอเคครับ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยดูคลิปพี่เต้อะ
โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ อ่า ลิงก์ของคนที่เขาเล่นกับผมนะฮะ ก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็
E E
กดเข้าไปเยี่ยมชมช anel ของพวกเขาได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยวผมจะส่งเต้เขาเอง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ได้
ครับ
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
ไปครับผม yeah.